สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมแซมมีราคาแคมเปญพิเศษมาแนะนำนะครับสำหรับล็อตนี้ก็คือเจ้า Isuzu D-Max Spark 1.9 นะครับผมตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับ ทั้ง 3 คันนี้เป็นรถปี 2023 นะครับ นี่ ราคาแคมเปญพิเศษนะครับ นี่ทั้ง 3 คันเลย รถไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับ แต่ว่าจัดราคาแคมเปญพิเศษนะครับผมเพื่อสนับสนุนการขายนะ ราคาทั้ง 3 คันนะครับ 374,000 บาทนะครับผม นี่ ตู้ทึบอลูมิเนียมความสูงก็ 2.6 เมตรนะครับ ไม่เกินนี้นะ นี่เลยพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับผม นี่นะ ใครหาไว้ใช้อยู่ไว้สร้างอาชีพนะครับ แนะนำเลยราคาน่าสนใจมากๆนะครับผม ราคาเท่ากันครับ ใครมาก่อนเลือกก่อนได้ไหมน้อยๆก่อนได้ทะเบียนสวยๆก่อนนะ นี่ เดี๋ยวในส่วนของพวกสติกเกอร์ต่างๆ เดี๋ยวลอกออกให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ นี่ เงื่อนไขนิดนึงนะครับผมราคาแคมเปญพิเศษ นี้นะครับ จะต้องจองไม่เกินวันพุธนี้นะครับผมใครเห็นคลิปวิดีโอจองก่อนได้ก่อนเลยนะครับ จองออนไลน์ได้เลยนะ เพราะถ้าเกิดหลังวันพุธนี้แล้วเนี่ยหน่วยงานทดแทนจะนำรถไปแล้วนะ ย้ำอีกทีนึงนะครับ 374,000 บาทนะครับ ปี 23 1.9 นะ มาไล่ดู ทะเบียนแล้วเลขไมล์ก่อนนะครับ 5434 นะคันนี้เลขไมล์ 98,000 กิโลเมตร ต่อมาคันนี้ครับ 2024 เลขไมล์ 105,000 กิโลเมตร แล้วก็คันที่ 3 นะครับ เลขไมล์ 101,000 กิโลเมตรนะครับ ทั้ง 3 คันคือคันที่ตอนนี้ไมล์น้อยสุดที่ว่างอยู่นะ เดี๋ยวเราไล่ มาจากคันนี้ก่อนเลยครับ 2030 นะ นิ่ง ๆ เลยคันนี้นะ ส่วนตัวแสดงว่าคันนี้สวยสุด นะครับผมนี่อ่ะ 2030 นะดู สวยงามนะ ฝากระโปรงอะไรต่างๆ เดิมทั้งลำ นะครับผมรอยอาร์คอะไรอยู่ชัดเจนนะ ดูกลมๆคมๆดูหัวน็อต เนี่ยสวยงามซอกอะไรต่างๆ สวยงามนะ นี่แก้มเห็นไหมไม่เงานะแก้ม ดูแผ่นเพจเนี่ยพลาสติก ยังไม่แกะเลยเนี่ยเห็นไหม mark อะไรอยู่ยังอยู่เลยนะครับเนี่ย ฐานแบตเตอรี่ไม่เป็นสนิมนะ ดู mark ต่างๆเห็นไหมดู หม้อน้ำเนี่ย mark ตรงชัดเลยนะครับเนี่ย หัวน็อตเห็นไหม เนี่ย mark อยู่เลยนะครับเนี่ย เดิมๆเลยเดิมๆเลยสวยงาม นะครับเนี่ยสวยงามซอกอะไรสวยๆนะครับ หม้อน้ำเดิมๆ หม้อน้ำเดิมๆนะ คานล่างต่างๆตรงแนวเลยนะครับผม มา ให้ดูหน้าชัดๆก่อน รู้สึกยางคันนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับเนี่ยยางดันลอปนะข้างหน้า สัปดาห์ที่24ปี24สัปดาห์ที่38นะดู ดอกเดิกแน่นๆเลยนะครับ มาดูด้านในเป็นเบาะ หนังสีดำนะเบาะหนังสีดำกระจกมองข้างแมนนวลนะครับนี่มือหมุนเลยแล้วก็ กระจกด้านข้างนี้ก็คือพับมือปรับมือทั้งหมดนะกุญแจคันนี้กุญแจ รีโมท1ชุดนะต้องแจ้งก่อนนะรีโมท1ชุด เลขไมล์คันนี้น่าสนใจครับ 101,000 กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์ครั้งต่อไปตุลาคม ที่เลขไมล์ 3,000 กิโลเมตรนะก็วิ่งได้อีก 2,000 กิโลนะ นี่มา6 speed นะเกียร์เดินหน้า6 speed นะดูผ้าหลังคาสวยอยู่นะสวยอยู่ สติกเกอร์มกสวยงามนะสวยงามนะ แก้มประตูสวยนะครับ ดึงก่อนเนี่ยเนียนกริปเนียนกริปเลยนะเดิมแน่นอน 1,000,000% นะครับ mark ต่างๆอยู่ครบนะเนี่ย mark เนี่ย mark ต่างๆเนี่ยรอยอาร์ค มีเนียมนะตู้มีเนียม นี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นล้อผ่านะเสริมแหนบมาเรียบร้อยล้อผ่าไว้สำหรับรองรับการใช้งานเลยลงเล่มหน้า18ให้เรียบร้อยแล้วนี่เสริมแหนบมานะดู อันนี้ยางปี24เช่นกันโอ้คันนี้ยางใหม่นะครับ มาดู เนี่ย เสริมมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมทำมาหากินเลยนะ <coughs> นี่ สติกเกอร์เดี๋ยวจัดการให้นะ ไม่ต้องกังวล ดู เปิดอึ๊บ เปิดให้ดูก่อน มาดูภายใน ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ แม็กไลเนอร์เป็นของ Aero Guard นะอันนี้ มา นี่ สามารถวางของไว้ที่หลังคาได้อีกนะ ให้ดู นี่ประมาณแบบนี้นะครับผม โอ้ สวยงามนะตู้สวยด้วยพวกมุมอะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีร่องรอยเลยเห็นไหม ปกติจะเจอแบบเวลาเขา ชนนู่นนี่นั่นมาพวกริ้วรอยนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผม สวยเลยช่วงล่างสวยเลยเนี่ยพร้อมใช้งานจริงๆรอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่นะ เดิมทั้งลำครับ ดู แอร์แบ็กหรือว่าถุงลมมีอยู่2ลูกนะครับผม เนี่ยรถปี 2023 นะเห็นไหมปี 23 กระบะบรรทุกมีหลังคาฝาปิดด้านข้างท้ายนะลงเล่มเรียบร้อย150แรงม้า อาคาเนแคปิตอลนะภาษี 1,350 บาทเท่านั้นโอ้ คันนี้สวยเลย นี่ ไปแล้ว1คันนะมาต่อมาคันที่2คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 105,000 กิโลเมตรนะ2024สวยเหมือนกัน นะดูสวยเหมือนกัน เห็นไหมฝาเฝออะไรต่างๆสวยเหมือนกัน ยาแนวต่างๆนะ หัวน็อตสวยไหม ซอกสวยแก้มเกิ้มสวยเห็นไหมแก้มสวย ไม่เงาเลยนะครับ เนี่ยมีรอย mark เหมือนกันเนี่ยจากโรงงานนะ mark จากโรงงานเนี่ย นี่เหมือนกันเป๊ะนะครับ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ฐานแบตเตอรี่ไม่สนิม แผ่นเพจเนี่ยเดิมจับดู เดิม 1,000,000% นะครับ หัวน็อตสวยเช่นกันซอกอะไรต่างๆสวยงามนะครับ เดิมทั้งลำเช่นกันนะ ดู หม้อน้ำอะไรต่างๆสวยงามนะ ปิดก่อน อันนี้ยางกู๊ดเยียนะครับผมยางปี24เช่นกันนะยางกู๊ดเยีย นะครับ เหมือนกันนะครับทางรถจะเป็นเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันกุญแจ1ชุดเช่นกันคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 105,000 กิโลเมตรนะคันนี้ มากกว่า 4,000 กิโลเมตรนะครับ สวยๆเลย นะครับ ให้ดูก่อนเป็นเกียร์เดินหน้า6 สปีดเช่นกันนะวิทยุ USB MP3 ได้นะครับมาตรฐานนี่อันนี้พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ รอยอาร์คนะครับรอยอาร์คมีนะรอยอาร์คมีนะ ยางปี24เช่นกันครับข้างหลังคันนี้เป็นของมิชลินนะครับดูคัสซีไหมกริปเลยนี่ ล้อผ่านะครับเสริมแหนบให้เรียบร้อย ดูสวยนะเห็นไหม นี่ มา ส่วนด้านในก็เป็นเหมือนกันนะแซมขออนุญาตไม่ได้เปิดให้ดูนะเหมือนกันนะ เก็บริ้วรอยให้นะครับ ดูซีโอ้สวยงามเลย เหมือนกันมีนะมีนะครับมาดูข้างในนี่ เนียนๆ ปี23ครับผมเหมือนกันนะลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ150แรงม้านะครับ แก้มสวยนะ เดี๋ยวลองดึงคันนี้ก่อน เนี่ย เหมือนกันสวยเหมือนกันนะครับ ผ่านนะครับ2คันละต่อมาคันที่ 3 <coughs> นะ คันนี้เลขไมล์น้อยสุด 98,500 กิโลเมตรนะสำหรับคันนี้นะ นี่นะ ห้องเครื่องคันนี้ก็เดิมเหมือนกันเดิมทั้ง3คันเลยแตกต่างแค่เลขไมล์เท่านั้น หัวน็อตในต่างๆเนี่ย เดิมนะครับเนี่ยเดิมนะ แก้มเกิมสวย ฐานแบตเตอรี่แต่คันนี้ห้องเครื่องจะเคลอะนิดนึงนะเคลอะนิดนึง แผ่นเพจเหมือนกันเนี่ยพลาสติกยังลอกไม่หมดเลยนะครับฐานแบตเตอรี่ไม่สนิม เนี่ย mark จากโรงงานเห็นไหม mark จากโรงงานเนี่ยนะ นี่ เนี่ยไม่มีรอยไขนะครับ mark ต่างๆอยู่ครบ นะครับไล่มาไล่มาแก้มเกิ้มต่างๆนะ สวยงามนะ หน้านี่ก็เดิมนะ นี่นะ ยาง24เช่นกันโอ้ยางใหม่ทั้ง3คันเลย นะครับ กุญแจรีโมทโอ้คันนี้ไม่กุญแจรีโมทคันนี้กุญแจได้2ชุดนะเนี่ย1ชุดแล้วก็นี่อีก1ชุดนะ เลขไมล์ 98,000 กิโลเมตรนะครับผม แก้มดูดี สวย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  เช่นกันนะครับภายในก็เป็นหน้าตาเหมือนกันนะครับลักษณะเหมือนกันเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะครับ เหมือนกันสวยเหมือนกันเลยสวยเหมือนกันนะ ช่วงล่างสวยเหมือนกันนะครับ ปี24เอาง่ายยางปี24ทั้ง3คันเลยแต่แซมมองว่าคันนี้เหมือน จะลุยๆมากกว่านะเห็นไหมคราบเนี่ย อะไรนะ ยางมาตอยยางมาตอยนะลุยนิดนึงคันนี้จะลุยนิดนึง นะครับ ให้ดูอ่ะดู แหนบเนิบที่เขาเสริมมาก็ลงเล่มหน้า18ให้แล้วนะ เนี่ยแหนบเสริมมานะครับถูกต้องตามกฎหมายนะ นี่อย่างตู้ที่เห็นเนี่ย ถ้าติดตั้งเองต้องมี2 ถึง 30,000 ขึ้นแน่นอนต้องลงเล่มอีกเสริมแหนบอีกโอ้คุ้มละ ได้รถสดด้วยนะปี23ราคาน่าสนใจมากนะ สวยงามนะ สวยงามสวยงามนะครับ แก้มก็สวยนะครับ เดิมทั้งลำนะครับผม สวยสวยเลยนะ เดิมๆทั้ง 3 คันนะครับผม แต่ว่าจริงๆก็ยังมีว่างอยู่อีกนะ แต่แซมคัดมา 3 คันที่เลขไมล์น้อยสุดนะครับ เพราะว่าราคาเท่ากันทั้งล็อตนะครับ Isuzu D-Max ตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับ ปี 2023 นะ ราคาแคมเปญพิเศษนะครับ ไม่เกินวันพุธนี้นะครับ ต้องจองภายในไม่เกินวันพุธนี้นะครับ ราคา 374,000 บาทนะครับ ซื้อเงินสดไม่มีเก็บ VAT ไม่มีบวก VAT 7%นะล็อตนี้แซมขออนุญาตลูกค้าต้องเป็นเงินสดนะครับ เพราะว่าถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ย กู้ได้ไม่เต็ม 100%นะ ต้องดาวน์นะ ใครหาอยู่หวดได้หวดเลยนะครับ อยากให้หาไปไว้ใช้กันนะ ใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้โทรมาอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมา 086 354 3692 นะ แซมถ่ายรูปไว้แล้วทั้ง 3 คันนะครับผมนะ รีบเลยนะครับ รีบเลยนะ ไปไวแน่นอนราคาดี มันเคยตั้งอยู่ 394,000 ตอนนี้ลงมา 374,000 บาทเท่านั้นนะครับผม โอเค ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะสำหรับ 3 คันนี้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม